นานาสามหกห้า Day สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปชมบอนใบสีเหลืองกันบ้างนะคะ เพราะว่าเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะคะ ในเฟซนะว่าแบบเออถ้าจะปลูกเลี้ยงบอนสีเหลืองเนี่ยน่าปลูกไหม เราทำยังไงถึงสีใบของเขาจะออกเหลืองนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงแล้วเอ๊ะใบยังเขียวอยู่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็มีตัวอย่างมาให้ชมกันสองสายพันธุ์ค่ะ นั่นก็คือจะเป็นบอนเยลโล่นะคะ แบบนี้กับเอ่อบอนสีนิวเวฟค่ะ จริงๆแล้วถ้าเป็นชื่อของไทยนะคะ ถ้าเป็นของไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหลืองเปรมกรนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นบุษราคัมนั่นเองค่ะ เขาจะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ จะต่างกันก็ตรงที่ว่าเขาอาจจะนุ่ม เอ่อ เขาเรียกว่าก้านอาจจะแบบอ่อนๆกว่าเท่านั้นนะคะ แต่นี้ว่าถ้าเราเนี่ยนำมาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ใหม่นะ จากต้นเก่าอะ ต้นเก่าเขาอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเดินทางมาไกลใช่ไหม แต่ถ้าเราปลูกเราขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงเหมือนกับว่าประหนึ่งว่าเกิดที่ไทยเนี่ยแหละค่ะนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็สวยงามมากสำหรับใบเขาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปลูกนะคะ ยิ่งกับว่าถ้าเขาได้รับแสงแดดนะ ใบก็จะยิ่งเหลืองทั้งสองแบบเลยค่ะ เขาจะกัดสีให้เราเนี่ยออกได้ชัดเจนนะคะ ให้เขาโดนแดดบ้าง แดดรำไรนะคะจะทำให้สีที่ใบเนี่ยชัดขึ้น อ่า ถ้าอยู่แต่ในร่มนะ บอกได้เลยนะคะ ถ้าเป็นบอนที่พวกแบบมีพื้นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ในร่มอย่างเดียวเนี่ย พื้นใบจะออกเป็นสีเขียว หรือว่าเขียวอ่อน หรือตอนใบยังเล็กๆ อย่างอันเนี้ยต้นเนี้ยค่ะ เห็นไหม ที่ขึ้นมาใหม่นะคะ ใบเล็กๆตรงกลางค่ะ ก็ยังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่นะคะ ถ้าเขาโตสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แต่ถ้ายิ่งได้รับแสงแดดเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าอย่าแดดแรงนะ แดดแรงเดี๋ยวไหม้ค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนจากใบที่เป็นสีเขียวอ่อนเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็เหลืองแบบเหลืองนวลสวยสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ชมกันค่ะ เราก็ทดลองนะคะ ปลูกเลี้ยงแล้วทั้งสองแบบ แล้วก็ใบใหญ่ ก็จะมีภาพตัวอย่างที่ใบใหญ่กว่านี้อีกนะ ตอนที่เราเลี้ยงอะค่ะ เท่าฝ่ามือเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่าสีเหลืองนวลสวยมากเลยค่ะ เนี่ยเหลืองคล้ายๆกับตัวนี้แต่จะเหลืองกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ถือว่าใบยังเล็กนะคะ ยังออกเขียวๆอยู่นะ ก็เป็นวิธีการหรือว่าเคล็ดลับง่ายๆนะคะ สำหรับปลูกเลี้ยงบอนสีที่ทำให้ใบเขาสีเหลืองสวยนะคะ ตรงกลางของเขาก็จะเป็นแบบสีแดง เห็นไหมคะ ออกสีแดงชัดเจนเลยค่ะ สำหรับบอนสีเยลโล่นะคะ พื้นใบก็จะเป็นสีเหลือง ถามว่าปลูกเลี้ยงยากไหมก็ไม่ยากนะคะ ก็ดูแลเขาให้ถูกวิธีเท่านั้นเองค่ะ เขาก็จะปลูกเลี้ยงได้เหมือนบอนทั่วๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นใบที่เก๋เด่นดี พูดถึงว่าสีของเขาเนี่ยคือเด่นเดียว เวลาไปวางรวมๆกับบอนสีพันธุ์อื่นๆเนาะ มันก็จะแตกต่างนะคะ ทำให้ดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาทันที ก็เป็นบอนสีที่น่าปลูกเลี้ยงนะคะ เราก็มีจำหน่ายนะ ทำการขยายพันธุ์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สนใจก็แอดไลน์จากเบอร์โทรได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ สนใจก็แอดไลน์จากเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ ห้า ค่ะ สอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะสำหรับบอนสีสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ